ทักมาขอเราก็ต้องเอาให้เขาถึงแม้เราไม่มีเราก็ต้องให้เขา
อืม
ปั๊บแล้วเราก็กินข้าวกินอะไรแล้วมันก็หมดคราวเนี้ย
เออ
แต่คุณนุ้จะเป็นแบบว่าถ้าได้เงินมา1,000ถ้าแม่ขอปุ๊บก็ให้ครึ่งครึ่งไปกับแม่เลย
อืม
แม่ 500แต่500ไว้ใช้500
อืม
อันนี้คือ คนของใจ
อันนี้คือ
เออทำไมถึงรู้ว่าดีอ่ะ
เก็บมาครับ
คนของใจคนของใจคืออย่างที่บอกว่าทุกวันนี้ก็เราใช้กระเป๋าเดียวกัน
ฮะ
อ๋อ
เราใช้กระเป๋าเดียวกัน
จริงเหรอ
ก็ยังไม่ได้เงินจากคุณเลยนะ
ใช่ไหม ก็มีเขานี่แหละครับผมก็มีพี่สิงห์พี่ออน
ใช้ ใช้กระเป๋าเดียวกันและใจเดียวกันด้วยหรือเปล่า
กระเป๋ายังไม่เดียวกันครับแม่
อ่ะ แฟนคลับเขาเริ่มที่แบบ เป็นลมไปแล้วบ้างป่ะเนี่ย
ก็ช่วงนั้นก็ มันก็ไม่มีจริงครับ
ค่ะ
จนได้แบบบางวันเนี่ยต้องกินมาม่าคือ
อืม
พี่ลองนึกสภาพที่มันมีที่มันเป็นตู้เสื้อผ้า
เออ
ตู้เสื้อผ้าตู้เล็กๆไม่มีเงินจนเปิดตู้เสื้อผ้าออกแล้วก็เอาเสื้อผ้ามาไปทั้งหัวแล้วก็เอามือไปกวดมันมีเหรียญ10วะอันนี้จริงๆนะ
อืม จริงเหรอ
คือมันเพิ่งเบื่อพี่สิงห์ไปแล้วทีนี้พ่อกับแม่ก็ขอก็ต้องเอาให้พ่อกับแม่แล้วทีนี้
อืม
มันก็กินก็ใช้ไม่ว่าจะเป็นพวกสบู่
อืม
ที่ซักผ้าครีมทาผิวอะไรเงี้ย
อืม
มันก็ต้องใส่มาครับ
อืม
พอทีนี้มันหมดจริงๆนุกก็เลยกวาดนี่บอกว่า แล้วเชื่อไหมเสื้อผ้าในตู้นุกอ่ะนุกต้องจกเบิ้ง
โจ๊ก
ว่ามันมี
โจ๊กอีหยัง
จกกระเป๋าครับ ว่ามันมีเหรียญ10ไหมมีแบงค์20ลงเรือไหมมันก็ไม่มีจริงๆนะไม่มีเลย
ค่ะ
ก็มีนางฟ้าที่ส่งเขาส่งลงมาจากสวง
เออ นี่
อ๋อ
สวรรค์
พี่ออน
ตอนนั้น ตอนนั้นคือ <laughs> ตอนนั้นนุกบอกไปตรงๆไหมหรือ
นุกไม่ได้บอกครับ คือนุกจะเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะกล้ายืมเพื่อนส่วนมากถ้านุกเอานุกก็ต้องเอากับพี่สิงห์แต่กับเพื่อนเนี่ยนุกไม่กล้าพูดเลยนุกเพราะว่านุกรู้ไงว่าปายก็ทำงานได้เงินเดือนก็ต้อง งวดรถเหมือนกัน
บอกไปตรงๆเลยกับพี่สิงห์ก็ไม่กล้าบอก
แต่ว่าปายรู้ไหมรู้ปัญหา
โอ้
นั่นแหละ
ตาเขามันแต่มองเลยครับแบบไม่มีเงินจะกินข้าวตาเหลืองแล้ว
เอา มองตามองตาด้วย
ตาเหลืองหิวโซแล้วก็จะตายอ่ะ
เออ คือเราสังเกตได้เลยเหรอ
ก็มองมองเรื่อยๆครับ
นี่แหละครับก็
คือมองเขามา